ตอนที่ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด แนะนำตนเอง ทหารเห็นแล้วก็ประหลาดใจเหตุใดท่านเจ้าเมืองจึงเมา และแม่นางคนนี้ยังมีสภาพอยู่ดีได้เล่า อีกทั้งนางไม่ไปแล้วยังจะพักที่นี่อีกมัวยืนทำอะไรอยู่เฟิ่งจิ่วขมวดคิ้วตวัดมองเขาด้วยสายตาเย็นชาขอรับขอรับ ทหารคนนั้นรับคำก่อนจะประคองเจ้าเมืองไปที่เรือนหลังพร้อมทหารอีกคนเฟิ่งจิ่วเดินออกไปใช้ดวงจิตเรียกเซียวไปให้มันมาหาด้วยเหตุนี้ หนึ่งคนหนึ่งม้าเดินออกจากประตูใหญ่มุ่งหน้าไปทางถนนใหญ่เธอนั่งอยู่ในโรงน้ำชาแห่งหนึ่งสั่งน้ำชามาหนึ่งกา รวมถึงขนมว่างตอนที่เซียวเออจะถอยออกไปเธอเรียกเขาไว้ก่อนเซียวเออ ข้าถามอะไรหน่อยเซียวเออชะงักเล็กน้อยก่อนถามไม่ทราบว่าแม่นางจะถามอะไรหรือเฟิ่งจิ่วหยิบเหรียญเงินสองเหรียญวางไว้บนโต๊ะก่อนถามว่า ข้าอยากรู้ว่าในเมืองนี้มีกี่ตระกูลท่ามกลางตระกูลเหล่านี้ตระกูลใดดีที่สุดบอกสิ่งที่ข้าอยากรู้มาอย่างละเอียดเหรียญเงินนี้ก็จะเป็นของเจ้าเซียวเออได้ยินก็ดีใจเรื่องนี้ล้วนเป็นเรื่องที่ทุกคนในเมืองต่างรู้ไม่นับว่าเป็นความลับอะไรด้วยเหตุนี้เขาจึงเล่าเรื่องตระกูลในเมืองให้เฟิ่งจิ่วฟังหากจะบอกว่าตระกูลใดดีที่สุดอย่างนั้นก็ต้องเป็นตระกูลหงแล้วเพียงแต่ผู้เฒ่าของตระกูลหงจู่ๆก็ป่วยขยับตัวไม่ได้เพราะอย่างนี้ตระกูลอื่นๆจึงอยากฉวยโอกาสนี้ตัดตระกูลหงออกจากตระกูลใหญ่ตอนนี้หากไม่มีผู้นำตระกูลหงคอยค้ำชูตระกูลไว้เดาว่าคนถูกตระกูลอื่นเบียดตกมาเป็นตระกูลระดับล่างไปแล้วเฟิ่งจิ่วพยักหน้าให้เซียวเออถอยออกไป เซียวเออเห็นดังนั้นก็หยิบเหรียญเงินสองเหรียญกล่าวขอบคุณแล้วออกไปเธอนั่งในหอน้ำชาครู่หนึ่งหลังจากดื่มชาถ้วยหนึ่งและกินขนมว่างสองสามชิ้นก็ออกจากหอน้ำชาจากนั้นก็ไปที่หนึ่งหลังจากสอบถามก็ได้ข้อมูล เดียวกับที่เสี่ยวเอ้อบอกเธอจึงพาเราไปมุ่งหน้าไปยังตระกูลหงฆ่าเจ้าเมืองนั่นตรงๆก็มีแต่จะสร้างความวุ่นวายโกลาหลหากต้องการลำบากครั้งเดียว สบายตลอดไปวิธีที่ดีที่สุดก็คือหาคนมารับหน้าที่นี้ตระกูลหงถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย คันเฟิ่งจิวมาถึง หน้าประตูตระกูลหงทหารที่เฝ้าประตูอยู่เห็นเธอเข้าใกล้จึงถามว่าแม่นางมาหาใครหรือหาผู้นำตระกูลของพวกเจ้าเฟิ่งจิวตอบเห็นทหารสองคนแววตาซื่อตรงแม้ดวงตาจะมีแววตะลึงในความงามเมื่อเห็นเธอแต่ไม่ได้จ้องอย่างเสียมารยาทแม่นางชื่ออะไรหรือมีธุระอะไรกับผู้นำตระกูลของเราทหารถาม ต้องถามเหตุผลให้ชัดเจนก่อนจะตัดสินใจได้ว่า จะเข้าไปรายงานผู้นำตระกูลหรือไม่อย่างไรเสียก็ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนก็สามารถพบผู้นำตระกูลของเขาได้ทุกคนเฟิงจิวยิ้มยิ้มตอบว่าได้ยินว่าผู้เฒ่าตระกูลหงของเจ้าล้มป่วยข้าชำนาญการแพทย์ตั้งใจมาดูทหารสองคนนั้นมองหน้ากันก่อนจะหันมาบอกให้เธอรอสักครู่จากนั้นหนึ่งในพวกเขาก็รีบสาวเท้าเดินไปรายงานโดยเร็วในจวนตระกูลหงผู้นำตระกูลหงกำลังพาหมอกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปที่เรือนของพ่อเขาแต่กลับเห็นพ่อบ้านเข้ามากระซิบรายงานเขาเสียงเบาผู้หญิงคนหนึ่งผู้นำตระกูลหงขมวดคิ้วผู้หญิงคนหนึ่งแม้จะรู้วิชาแพทย์แต่ชำนาญได้ถึงขั้นไหนเชียวบอกให้นางกลับไปเถอะพักนี้เพราะการล้มป่วยของพ่อเขามีคนที่รู้วิชาแพทย์มาเยือนไม่น้อยเพียงแต่หลังจากที่ผิดหวังมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจึงไม่เชื่อใจคนทั่วไปอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาได้เชิญหมอที่มีชื่อเสียงจากต่างถิ่นมาหลายคน หวังเพียงว่าจะมีสักคนช่วยรักษาอาการป่วยของพ่อเขาได้ ตอนที่ สองพันแปดร้อยสิบแปด ที่แท้ก็ภูตหมอพ่อบ้านกลับไม่ได้ออกไปไล่คนทันทีที่ได้ยินเขาว่าอย่างนั้นเขาลังเลเล็กน้อยก่อนเอ่ยว่าผู้นำตระกูลผู้หญิงคนนั้นดูไม่ธรรมดาเลยบุคลิกของนางดูสูงส่งมากไม่เหมือนกับคนธรรมดาที่เคยเจอเขาเป็นพ่อบ้านในจวนพบเจอผู้คนมาไม่น้อยเมื่อครู่ตอนที่ทหารมารายงานเขายังไปดูคนมาแวบหนึ่งก่อนค่อยมารายงานผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกนั้นอายุไม่มากแต่ดวงหน้างดงามดุจเทพเซียนสวมเสื้อผ้าสีแดงสะดุดตาทั้งตัวโดยเฉพาะบุคลิกที่สง่างามนั่นยิ่งทำให้เขาลืมได้ยากจากสายตาที่อ่านคนมานับไม่ถ้วนของเขาผู้หญิงคนนั้นจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนครั้นได้ยินพ่อบ้านเอ่ยอย่างนั้นผู้นำตระกูลหงชะงักเล็กน้อยอย่างนั้นก็เชิญนางไปที่ห้องโถงอีกเดี๋ยวข้าจะตามไปขอรับพ่อบ้านรับคำก่อนจะเดินออกไปเฟิ่งจิ่วถูกเชิญเข้ามาในจวนดื่มน้ำชาในห้องโถงรออยู่ประมาณสามสิบนาทีก็เห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเอามือไขว้หลังมาจากข้างนอกเธอจ้องพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งคนคนนั้นสวมชุดผ้าไหมเดินเอามือไขว้หลังเข้ามาบุคลิกของเขาน่าเกรงขามมากเห็นพ่อบ้านที่เดินตามหลังมาเฟิ่งจิ่วก็รู้ทันทีว่าคนคนนี้น่าจะเป็นผู้นำตระกูลหงแน่นอนไม่ทราบว่าแม่นางเป็นคนที่ไหนมีเหรียญตาของนักปรุงยาหรือไม่ผู้นำตระกูลหงถามขณะเดินเข้ามาหลังจากที่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้ในที่สุดก็เข้าใจว่าเหตุใดพ่อบ้านของนาง บอกว่านางไม่ธรรมดาบุคลิกของนางไม่เหมือนคนธรรมดาจริงๆเฟิ่งจิ่วอยากยิ้มมุมปากเธอจิบชาหนึ่งคำก่อนจะวางถ้วยชาในมือลงจากนั้นก็ตอบว่าข้าเป็นเพียงคนผ่านทางผู้นำตระกูลหงเหตุใดต้องสนใจว่าข้ามาจากที่ไหนท่านรู้เพียงว่าข้าสามารถรักษาพ่อของท่านได้ก็พอแล้วผู้นำตระกูลหงตะลึงขณะกำลังจะพูดอะไรบางอย่างก็เห็นหญิงสาวตรงนั้นล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อจากนั้นก็หยิบเหรียญตาของนักปรุงยาออกมารวมถึงเหรียญตาของนักเล่นแร่แปรธาตุขึ้นมาเหน็บไว้ที่อก ครั้นเขาเห็นระดับเหรียญตาทั้งสองเหรียญก็อดเบิกตากว้างไม่ได้นี่เขามองไม่ผิดกระมังไม่ทราบว่าอย่างนี้พอจะมีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่เฟิ่งจิ่วถามผู้นำตระกูลหงสูดหายใจลึกๆท่าทางเปลี่ยนเป็นนอบน้อมขึ้นมาเขามองหญิงสาวชุดแดงตรงหน้าก่อนถามว่าไม่ทราบว่าท่านจะเรียกท่านว่าอย่างไรภูตหมอเฟิ่งจิ่วตอบครั้นสิ้นเสียงก็เห็นผู้นำตระกูลหงเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงหน้าตาเหมือนไม่อยากเชื่อภูตหมอเฟิ่งจิ่วหรือท่านก็คือภูตหมอเฟิ่งจิ่วเฟิ่งจิ่วยักคิ้วผู้นำตระกูลหงรู้จักข้าหรือเหตุใดเธอไม่รู้ว่าคนทางนี้ก็รู้จักเธอด้วยรู้จักรู้จักผู้นำตระกูลหงทั้งตกตะลึงทั้งดีใจรีบเอ่ยไม่รู้ว่าภูตหมอมาเยือนช่างช่างเสียมารยาทแล้วหากมีอะไรผิดพลาดไปได้โปรดอภัยให้ข้าด้วยเขาเอ่ยรอยยิ้มเบ่งบานเต็มใบหน้าข้าเคยไปที่แผ่นดินใหญ่แถบเหนือแม่น้ำได้ยินชื่อเสียงอันเลื่องลือของท่านเพียงแต่ไม่เคยมีโอกาสได้พบเฟิ่งจิ่วพยักหน้าที่แท้ก็อย่างนี้เองตอนแรกข้าคิดว่าหากหมอทางนี้ยังรักษาพ่อข้าไม่ได้อีกข้าจะพาพ่อของข้าไปขอให้ภูตหมอรักษาทางนั้นนึกไม่ถึงว่าจะได้เจอภูตหมอที่นี่เป็นบุญของตระกูลหงจริงๆเป็นบุญของตระกูลหงจริงๆเฟิ่งจิ่วยิ้มยิ้มเอ่ยว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะบอกเหตุผลที่ข้ามาหาตรงๆก็แล้วกันจะได้ให้เวลาผู้นำตระกูลหงเตรียมใจด้วยผู้นำตระกูลหงได้ยินก็ชะงักงันภูตหมอบอกว่า มาเพื่อรักษาพ่อของข้าไม่ใช่หรือ